ไนท์บริดจ์ ตอน รักชุลมุนวุ่นเกาหลี น้องฟ้าอยากคบกับน้องน้ำ ตึง ส่วนน้องน้ำอยากคบกับพี่สมุทร ตึง พี่สมุทรยอมคบกับน้องน้ำ ตึง ก็เพราะพี่สมุทรอยากคบกับน้องฟ้า ตึงเรื่องตึงตึง เรื่องทำท่าจะชุลมุน ทั้งสามก็เลยนัดพบกันที่ KnightBridge Sky River Ocean Condominium ที่ที่บรรจบของท้องฟ้า แม่น้ำ มหาสมุทร คอนโดตากอากาศลอยฟ้า 32 ชั้น แห่งเดียวของสมุทรปราการ ใกล้สถานี BTS เพียง 200 เมตร